วัน วอน วัน แต่ว่านางชื่อแจวอนใช่ไหม ตอนที่ใช่ Show me the money ใส่หมวกทำไม อยู่ๆก็ใส่หมวก หยิบติดมือขึ้นมาก็เลยใส่เลย ไม่ใช่ประเด็น คือ แจวอนเนี่ย ตอนที่ประกวดก็ดูแบบ dark อยู่อ่ะ เออ ดูหล่อ แต่ทำไมพอออกซิงเกิลตัวเองแล้ว ทำไมดูน่ารักดูสวยไปหมดเลย คือยังไม่ได้ดูหรอก แต่ว่าเห็นรูป teaser อะไรเงี้ย ถึงกับ save อะมีความรู้สึกว่านางจะกลายเป็น main หลักอีกคนหนึ่งยังไงก็ไม่รู้สิ ไปดูดีกว่า Gettin' by ไม่ไว้ใจเลยอ๋อ
안녕, 오 랜 만이야.
งอ
너는 요즘 어떻게 지내?
แปลว่าอะไรวะ
너무도 뻔한 이 말에 뻔한 대답을 해. I know.
อุ๊ย
그냥 그래. 난
นะนะ
다
นอ
그냥 그래. Yeah.
ดูความสวยนี้
Yeah. 모든 걸 내려놓 을 것만 같았던 그때 그 순간을 이제 추억이라고 말할 수가 있는 시간이 왔어.
วัน
조금 덤덤히
โอ้โห
너를 볼 수 있을 것 같아. 전화길 들어. How you doing? 오랜만이네. 너는 어떻게 지내? 기분이 어때? 내가 듣고 싶던 대답이 아니어도 돼. 너무 많은 시간이 흘렀기에 너와 나 우린 또 그냥 똑같은 거야. 저기 영화나 드라마 같은 건 없다
มีเอียงคงเอียงคอเดี้ยเดี้ย
만 사랑을 했고 평범한 이별이었어. 이제야 알 것만 같은 걸. Yeah, yeah. 어. 안녕, 오랜만이야. 너 는 요즘 어떻게 지내?
อันยอง อะไรอ่ะ เฮ้ย
너무도 뻔한
โอ้ยตกใจนึกว่ามีคนโดดตึกลงมา
을 해.
บ้าบอ
그냥 그래. 난 그냥 그래. 다 그냥 그래. Yeah.
อันยองไม่ได้เจอกันนานนะอย่างเงี้ยเหรอ
할 말은 너무 많지만 난 하지 않으려고 해.
อย่าไปคิดอะไรมาก
또 나와 같 은
แค่มองหน้านางก็คุ้มละ
이 말로 대신할게. You know. 그냥 그래. 난 그냥 그래. 다 그냥 그래. Yeah. 어. 너무도 힘든 일이 많았겠지. 가끔은 우는 날도 있었겠지. 그때 내가 생각나곤 했는지 아님 남들 힘 게 울 땐 있었는지 말야.
น่ารักเวอร์
나도 나름 많은 일들이 있었지.
โอ
않은 일이 잘 되는 것 같다가도 무너지기도 몇 번씩.
้
예전같이 너와 얘기하고 싶어. <laughs> 근데 그러면 안 돼. 남겨놔야지 뭐.
너와 나 우리는 다른 사랑을 했다고 굳게 믿어왔었지만 결국엔
โอ้ยปกติเป็นคนไม่ชอบผู้ชายใส่เข็มขัดขาวเลยอะ
나누고
เว้นให้ก็ได้อะ
일 없는 듯 익숙해
ดีแฮะ
그 자리로 돌아가 yeah yeah 어. 안녕 오랜만이야. 너는 요즘 어떻게 지내? 너무도 뻔한 이 말에 뻔한 대답을 해.
ทำไมออกมาทรงนี้วะเนี่ย
그냥 그래 난 그냥 그래 다 그냥 그래 yeah.
เหมือนผมร่วงเออ
할 말은 너무 많지만 난 하지 않으려고 해. 너도 나와 같은 맘인가 네 말로 대신할게. You know 그냥 그래 난 그냥 그래 다 그냥 그래 yeah. 어.
อ่ะยังยังยังคงไม่จบ เขียนว่าอะไรวะ น่ารักชุม โอ้ อะไรวะเนี่ย มันอยู่ในยุคที่ ผู้ชายจะต้องดูน่ารัก ผู้หญิงจะต้องดูแข็งแรงเหรอ อะไรวะ ต่างจากที่คิดไว้นิดหน่อย คิดว่าน่าจะ dark กว่านี้อ่ะ หรือว่าอีกเพลงหนึ่ง heyahe heyahe เฮ heyahe แหละ คงไม่ใช่อะหรอกนะ เออ อีกเพลงหนึ่ง หน้านางสวย ไปดูเลยดีกว่า อ้าว อะไรล่ะ ไปดูเลย heyahe สองล้านวิวแล้วอะ
차가운 새벽 공기 차가워진 몸 들어와 따뜻해진 이불 속 느껴지는 네 온기 헝클어진 머 리
อืม ดูเมาเมามัวมัว
의 아릇한 미소
หลงหลง
불을 켜놔야 해. 타격할래 선명하게 너의 완벽한 실루엣 나를 뒤돌아볼 때 미칠 것 같아 oh damn.
feel มันแบบ
우리 어깨 밑에 너와 눈이 마주친 순간
ใช่ปะวะ
시작을 해. 말아 지금
เอาแล้ว
들기에는 아직 일러
อาจจะใช่
기 싫어. 우린 해야 해. 할 일을 해야 해. 우린 꼭 해야 해.
ไม่พ้นเรื่องแบบนั้นหรอกมั้งเงี้ย เอ็ม วี แบบเนี้ยนะ
상상 속에 I'm with you.
โอ้โหหน้า เออเฮ้ย ใช่แล้วล่ะ เออเออเออ before ได้กันเงี้ยเหรอ เอ้ยเสื้อแบบนี้ปีนี้ต้องฮิตแน่เลยลายๆอย่างเงี้ยเสื้อเชิ้ต ไม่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  จะจูบตั้งแต่ เอ็ม วี แรกไม่ได้ Loving Loving in อะไรวะ โอ้ย ความเสื้อแพงนี้ เรามา heyahe กันอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ตลกดีว่ะ ใช่ป่าวะ โอ้โอ โอ้ยอะไรเยอะแยะเลย Storyboard by ด้วยนะ โอเห็นคำว่า storyboard by แล้วแบบ เครียดเลย เอ้ยชอบเพลงนี้มากกว่า ชอบเพลง heyahe มากกว่า Gettin’ by อันนั้นมันดูใสๆ เรื่อยๆไปหน่อย อันนี้ดู ดูน่าสนใจ beat ก็น่าสนใจ เนื้อก็น่า เนื้อเรื่องอะน่าสนใจ เนื้อเพลงเนี่ยไม่รู้ ก็ติดหูดี ดือดือดือเฮเฮ ไม่อยากดูซับก่อนไง ถ้าดูซับก่อนมันก็ไม่ ไม่สนุกอะไม่ได้อินกับเพลงอะอันเนี้ยพอฟังเพลงแล้วก็เดาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งถ้ามันออกมาคล้ายๆแบบนี้ ก็แสดงว่า เพลงมันประสบความสำเร็จไง เออ นอกจากสนุกแล้วมันก็ยังสื่อสารตอบโจทย์ ขนาดฟังไม่รู้เรื่องยังแบบ ยังคิดว่าประมาณเนี้ย แสดงว่าโอเคอะ แต่ว่า คนใน Show Me the Money มันหายไปไหนวะ <laughs> อันนี้คือแบบ ลุคใหม่เลยอะทรงแบบนี้ญี่ปุ่นจะชอบอะแบบจีอย่างเงี้ย แบบบางๆ หล่อด้วยแบดด้วย แล้วก็มีความ เป็นผู้หญิงนิดนึงอะ อ่ะพูดไม่ถูกมันคืออะไรวะ หรือจะต้องมีโปสเตอร์นางแปะอยู่ข้างจีวะเนี่ย